ต้อนรับให้กับการแสดงของสตรีที่รวมกันแล้วในนามว่าสตรี TEAM ณ บัดนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้เขาเหล่านั้นค่ะ
ขอเชิญทุกท่าน รับชมการแสดงละครเวที สะท้อนชีวิตแรงงาน ในชื่อเรื่อง ฉันต้องการพ่อ ณ บ้านไร่ชายทุ่งหลังน้อย ในจังหวัดสุรินทร์ มีสองสามีภรรยา อาศัยอยู่ด้วยกัน ซึ่งขณะนี้ภรรยาก็ตั้งครรภ์จวนจะคลอดเต็มที ขอเชิญทุกท่านพบกับ น้องนางและ อ้ายหำแล
โอ้น้องนางเนาะ ตอนนี้น้องก็ท้องใหญ่แล้ว อ้ายก็ฟ้าวกลับมาส่งน้องอยู่บ้าน เพื่อสิได้คลอดลูกกับพ่อกับแม่เนาะ บรรยากาศบ้านเฮาดีดีเนาะนางเนาะ แต่ว่า อ้ายก็สิได้ฟ้าวกลับไปทำงานเนี่ยเพื่อหาเงินหาทอง เอามาส่งลูกส่งเมียนี่ล่ะ นางอยู่ทางพี่ดูแลลูกดีๆเด้อ
จ้าอ้ายตอนเนี้ยนะกะลางานกับนายจ้างแล้ว90มื้อแต่ว่ามันได้เงินแค่45มื้อได้อ้าย
ลาได้แค่มือบ่
ลาได้90มื้อแต่ว่าได้ค่าแรงแค่45มื้อเองเด้อ้าย
โอ้ยใจร้ายใจดำแต่นายจ้างลาได้แค่นี้แถมเงินก็จ่ายแค่45มื้อเอาจะได้ก็สร้างเถาะ มันเป็นเพื่อของ ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเอาเป็นซอยเป็นช่องสตรี TEAM เนาะ
จ้า
กับอสมทเอาซี่ซ้ายว่า อ้ายก็สิกลับไปเฮ็ดงานแล้ว
โอเค
ถ้าเวลาว่านี่มันใกล้คลอดแล้วเด้นี่ลูกเฮา ถ้าลูกดิ้นตึงตึงตึง ให้เฝ้าไล่หาอ้ายเด้อ
จ้า
กันอ้ายสิไปทำงานก่อน
โอเคจ้าอ้าย
รักนะจุ๊บจุ๊บ หอมแท้แก้มมือนะ บ๊ายบายครับที่รัก โอ้ยังหอมคือเก่าเนาะ
หลังจากที่สามีกลับไปทำงาน น้องนางก็อยู่บ้านเพียงลำพัง และแล้ว เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยเจ็บท้อง โอ๊ย โอ๊ย สิเฮ็ดจังไดเนี่ยโอ๊ยมาก็บ่ มีคนอยู่โอ้ยคือมาเก็บของแห้งแท้ โอ้ย โอ้ย โทรหาอ้ายหำแลกันนะสิรับโทรศัพท์กูบ่เนาะ
น้องนางมองไม่เห็นใครจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาอ้ายหำแหล่ตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ดตุ๊ด
อืม
ตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ด
เสียงโทรศัพท์ตัวนี้ไผโทรมาเนาะนี่ คือเสียงหำแท้
โอ้ ย โอ้ย
ฮัลโหล
อ้ายเอ้ย
แม่ไหนล่ะ
ขอหมอลำนะจ้า
ฮะขอหมอลำเดี๋ยวจัดให้
โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ้ายน้องเก็บท้อ
โอ้โห
งมาหาน้องไปหาหมอนะ
เสียงน้องนางตัวนี้ ปวดท้องมา
จ้าเก็บท้องแห้งแห้งอ้าย
แม่นปวดท้องบ่หรือสิปวดท้องขี่นี่นะเหรอ
โอ้ยน้องกับปวดท้องออกลูกตัว
แม่นบ่สังเกตเบิ่งดีๆเด้อปวดขี่หรือปวดท้อง
โอ้ยเก็บท้องออกมาเลย
อ้ายคือสิ
โอ้ย
กลับบ้านบ่ทันดอกล่ะเดี๋ยวให้นางโทรศัพท์ ไปหารถโรงพยาบาลก็แล้วกันนะเดี๋ยวอ้ายสิไปลองลางานเบิ่งก่อนบ่รู้ว่าหมอลำสิมาบ่
เออ โอ้ย เก็บท้องเด้ว่ะจักสิโทรหาผู้ใดบัดนี้
น้องนางตกใจทำอะไรไม่ถูกจึงกดโทรศัพท์เรียกรถปอเต็กตึงให้มารับในทันที ตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ดตุ๊ด ตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ดดุตุ๊ดตุ๊ด
ฮัลโหล เอายามไหนสิรับฮัลโหล อ้ายขอนะจ้า น้องเก็บท้องแห้งแห้งอยู่ผู้เดียวบ่มีคนพาไปหาหมอเลย มาหับพาน้องไปหาหมอแน่ น้องอยู่ บ้านเลขที่183ซอย ILO เด้อ อ้ายเฝ้ามาเด้อ อดบ่ไหวแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ปีปอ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  จากนั้นพี่ปอทฤษฎีเอ้ย รถปอเต็กตึงก็มาถึง
โอ้ย
รีบพาน้องนาง ไปส่งที่โรงพยาบาล ตัดกลับมาทางด้านอ้ายหำแหล่เมื่อรู้ว่าภรรยาของตัวเองเจ็บท้องคลอด ก็ นั่งตั้งตา วิ่งหน้าตาตื่นเข้าไปในห้องทำงานของผู้จัดการ เพื่อจะขอลางานกับนายจ้าง
ผู้จัดการครับ ผมขอลางานนะครับ ผมสิไปเบิ่งเมียอยู่บ้าน
ไหนดูสิ โอ๊ย อะไรกัน ลา 30 วัน เธอเอาสมองส่วนไหนมาคิด ลางาน 30 วัน แล้วใครจะมาทำงานแทนเธอ
เอาพนักงานตั้ง300-400ผมไปเบิ่งลูกเบิ่งเมียแหน่ผมฮักลูกฮักเมียหลายหลาย
เมียเธอคลอดก็เรื่องของเมียเธอ มันเกี่ยวอะไรกับเธอ ฉันไม่ให้เธอลา
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสาวไป
ไม่ใช่
เฮ้ย
ฉันไม่ให้เธอลาหรอก เธอคิดดูช่วงนี้ยอดผลิตเยอะขนาดไหน ถ้าเธอลาไปใครจะทำงานแทนเธอ ฉันไม่ให้เธอลา เธอคิดดูนะ ถ้าเธอคิดจะลาออก ถ้าเธอคิดจะลาก็ลาออกไปเลยแล้วกัน
หำแหล่
ใจร้าย
เดินคอ
ใจร้ายใจดำทำแล้วรับบ่ได้รับบ่ได้
หำแหล่เดินคอตกก้มหน้าน้ำตาซึมเดินออกมาจากห้องทำงานของนายจ้าง นี่หรือชีวิตของลูกจ้าง ช่างน่ารันทดใจเสียจริงๆณห้องคลอดของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์ น้องนางปวดท้องใกล้คลอดเต็มทีแล้ว ครั้งแรกของการคลอดลูก เธอรู้สึกกลัวมิใช่น้อย จึงนึกถึงสามีขึ้นมาทันที
โอ้ โอ้ โอ้ยคุณหมอ คุณหมอ แผลอะไรอยู่ใส่แล้วไปกัน โอ้ยเจ้าไม่ต้องสนใจผัวเจ้าดอก ก็โทรมาบอกแล้วนายจ้างให้ลางานเจ้ามีหน้าที่คลอดก็คลอดไป ยัดเอาแล้วก็คิดยัดนี่แล้วก็ขาคอยอ้อยเอ้า หนึ่ง สอง สามเบ๊ะ
และแล้วเด็กน้อยก็ถือกำเนิดคลอดออกมา นี่คือสายใยรักของแม่ที่มีต่อลูกตั้งแต่แรกเกิด 45 วันผ่านไปไวเหมือนโกหก น้องนางต้องเลี้ยงลูกอยู่ตามลำพังในขณะที่สามีไม่สามารถลางานมาช่วยเหลือในการดูแลบุตรได้ เงินค่าจ้างที่ได้รับก็เริ่มหมดไปกับค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน น้องนางเริ่มคิดหนัก เราจะเอาเงินที่ไหนมาจุนเจือครอบครัวและลูกน้อย เฮ้อ ชีวิตเธอช่างน่ารันทดนัก
โอ้ยชีวิตกูมันน่ะทนแท้เนาะ เลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียวปัตตะคลอดลูกมาเสื้อบ่พ่อบ่เคยโผล่หน้ามาเลย อ้างแต่ว่าลางานบ่ได้ลางานบ่ได้จักแม่นบ่บุกูนี่มันอยากเห็นหัวหน้างานมันอีหลีมันบ่เคยมีลูกบ่วะ อยากขามันทิ่มเด้ โอ้ย โอ้ยลูกก็บ่สบายเงินก็บ่มีเว้าแล้วก็โทรหาขอเงินผัวกันเด้อ
ตูดูดูตูตูดูดูตูตูดูดูตูตู ตูดูดูตูตูดูดูตูตูดูดูตูตู
ฮัลโหล ขอสายใครครับ
อ้ายทองแหล่บ่จ้า
นี่ผู้สาววันไหนโทรมาเนาะนี่
เอาห่วยเมียมึงนี่เด็เจ้าบ่ได้บ่
โอ้ เมียบอกอ้ายพ่อลูกเมียเอาว่าไหนล่ะนาง
อ้ายตอนเนี้ยน้องยากจังใดเนี่ยทั้งเลี้ยงลูกอยู่ผู้เดียวเงินก็บ่มีเจ้าคิดว่ามึงสิให้น้องเนี่ยไปเอาเงินอยู่ไสแพมเพิร์สก็เบิดมันทุกข์บ่ยากแท้เนาะ
โอ้ยอายทางนี้ก็ยากคือกัน ไหนที่ค่าน้ำค่าไฟนายจ้างก็โกงค่าแรงอีก คือมันยากหลายแต่น้อค่าน้ำค่าไฟอีก ไหนที่ค่าซองผ้าป่า ไหนที่งานแต่งงานบวชอีก ออกมาแต่ละเดือนก็เบิดออดหลอดเงิน เงินบ่มีพอใช้ดอกลา
เอาเจ้าคือเว้าจั่งซี้แล้วเฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะลูกบ่สำบายเด้อ้าย
เอาจั่งซี้ซะนางอ้ายว่า เฮาสองคนน่ะ มีลูกมีเมียแล้วทั้งพ่อทั้งแม่อ้ายว่าเฮาน่ะมาเฮ็ดงานนำกันอีกบ่เดี๋ยวให้นางลงมาหาอ้ายอยู่กรุงเทพเด้อ
โอ้ยน้องก็หัวแต่ลางานได้45มื้อเองเด้อ้ายโอเคบ่เป็นหยังดอกจั่งใดเฮาก็ต้องเลี้ยงลูกเฮาเนาะเฮ็ดจั่งใดได้เฮามันทุกข์มันยากเฮาบ่มีเงินลางานต่อเกิน45มื้อเฮาก็บ่ได้ค่าแรงอีกโอเคเด้ออ้ายก็สั่นอ้ายท่าน้องแหน่เด้อเดี๋ยวน้องสิกลับไปเฮ็ดงานนำอ้ายเด้อ
จ้าอ้ายสิไปถ่าอยู่สุวรรณภูมิเด้อ
โอ้ยแม่นทุกข์แม่นยากเนาะลูกเนาะเฮาเกิดมาเป็นคนจนลางานนำเขาได้90มื้อแต่ว่าจ่ายค่าแรง45มื้อแหมจักสิเฮ็ดจั่งใดเงินก็บ่มีลูกก็บ่สำบายเอาจั่งซี้เนาะอีหลาเนาะ อีหลาอยู่กับยายไปก่อนเด้อ อีแม่ อีแม่ออกมานี่ดู
ว่าจังไดอีนางมีหยัง
ตอนเนี้ยบ่มีเงินเลยเด้ยาย ลูกก็บ่สำบายสิเฮ็ดจั่งใดได้เนี่ย
หนูต้องไปเรียนงานแล้วเด้ยาย
โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิให้แม่เบิ่งอีนางหลาน้อยติ
ก็ต้องไปจังสั่นเหรอเมียเอาจังซี่เดี๋ยวหนูสิสอนนะ สอนชงนมเด้อ
คือส่งเราบ่
นี่เด้อนมมันไม่ได้กินนมแม่แล้วเพราะว่าต้องไปเฮ็ดงานแล้วจังใดก็ส่งนมให้มันกินก่อนเด้อ คันมันทุกข์มันยากอีหลีบ่มีเงินก็น้ำซองข้าวน่ะให้มันกินโลดมันบ่มีเงินเนาะยาย
โอ้ยได้ได้ได้เดี๋ยวแม่สิส่งไว้ให้เด้อ นางเอ้ย
จังซี่เด้อนี่เด้อ
นี่หรือชีวิตของคนงาน
มาเอามาให้แม่มา
นี่หรือคำว่าครอบครัว
หลานยายเอ้ยเป็นตา
นี่แหละ ช่องว่างตามกฎหมาย
แท้ลูก
ลาคลอดได้ 90 วัน
ส่งงานที่หยัง
แต่ได้รับค่าจ้างแค่ 45 วัน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงดูลูก ในเมื่อค่าใช้จ่ายมันเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
กินนมกินนม
1 ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหกอีกแล้ว หลังจากสองสามีภรรยา ต่างช่วยกันทำงานเก็บเงิน เพื่ออนาคตของลูกน้อย น้องนางและแม่หำแหล่ ก็ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมบ้านเพื่อมาหาลูกรัก
โอ้ย พวกนั้นมันก็ถิ่มเฮาไปโดยแท้บาดนี่เฮ้อบ่มายามบ้านยามซองเลย ลูกเต้าเนี่ย
โอ้ยอ้ายดีใจบ่เขาสิได้กลับบ้านเห็นหน้าลูกเขาแล้วเด้อ้าย
ดีใจตื่นเต้นตื่นเต้น เอาแม่ลูกเข้าลูกไผก็เป็นตาหักตาหักแท้
โอ้ยตาหักคือแม่มันน่ะล่ะ
เข้าไปกอดลูกดู มาหาพ่อมาลูกหลานมา เอา
เอ้าสูบ่ต้องตกใจดอก ลูกสูมันจำหน้าสูบ่ได้
มา
มันบ่มาบ้านจักเที่ยนี่มันสมองซ่านมบ่ค่อยได้กิน
อีหลีติแม่
แม่เอาน้ำซาวข้าวให้มันกินคือสิบอกกันล่ะ
มาหาแม่แล้วลูกมา เลขอย่างนี้ล่ะ อะ เลขสอง ตายตายลูก
ลูกเขาก็สมองซาจังซี่เป็นหยังเนี่ยเป็นจังซี่
โอ้ยก็สูส่งเงินมามันบ่พอค่านมเงินเดือนเท่านี้ที่สูส่งมาให้น่ะเฮ็ดโรงงานอีหยัง
โอ้ยนี่แหละเนาะชีวิตคนจนคือเฮาเนาะ
เฮ็ดจังไดมันสิมีเงินพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ ค่าแรง308 บาทมันก็พ่อปานนี้ล่ะ คิดมาซ้ำซ้อหัวใจ นอนนั่งนอน
สุดท้ายเมื่อรัฐบาลไม่ดูแลปัญหาครอบครัวก็เกิด ความอบอุ่นความรักก็ขาดหายไป ฉะนั้นแล้ว กลุ่ ผู้หญิงจึงรวมตัวกันเพื่อเรียกร้องสิทธิการลาคลอด 120 วัน ต้องได้รับเงินค่าจ้าง 100% จากนายจ้างเอ้ามาพวกเรามารวมกันต่อสู้ มาพวกเรามารวมพลัง ทุกลำบากยากแค้นที่เราเผชิญ เราจะร่วมเดินฟันฝ่า
เรา มังกรและชาวนาต่อสู้ นำศึกษา มวลรวมประสาน ความเหนื่อยไม่เคยหวั่น เราสร้างสรรค์เพื่อวางแผ่นดิน แม้เวลาที่ยังยาวไกล เลือดก็รินหลั่งไหล เราก็ไปด้วยกำลังใจ สู่เส้นชัยเส
นี่พวกเธอมาทำอะไรกันเนี่ย
รีชี
ขอโทษค่ะท่าน
เรานี่มันหน่วยงานราชการนะเธอมาเอะอะโวยวายเสียงดังอย่างเงี้ย
ขอโทษค่ะท่านประหลัด คือวันนี้พวกเราจะมารวมตัวกันนะคะเพื่อจะมายื่นข้อเรียกร้องต่อท่านค่ะ
ไหนข้อเรียกร้องอะไรมาดูสิ
เกี่ยวกับเรื่องสิทธิการลาคลอดของผู้หญิงนะคะ
ฮะ ลาคลอด120 วัน
ค่ะ
จ่ายค่าจ้าง100%ด้วย
ค่ะ
นายจ้างที่ไหนเขาจะยอมให้เธอ
มีหลายที่นะคะที่เขาให้นะคะท่านมีหลายประเทศเลยนะคะที่เขาให้
แล้วของแบบนี้เธอคิดเหรอว่านายทุนที่ไหนเขาจะมาลงทุนอยู่ที่ประเทศเราเธอทำอะไรกันน่ะเธอคิดมากสิ
คิดมาดีแล้วค่ะท่าน
บริษัทแต่ทำลูกอย่างเดียวดูสิเนี่ยปวดท้องเต็มไปหมด
เราก็สนองนโยบายนะคะ ต้องเพิ่มประชากรของประเทศไทยนะคะท่าน
แล้วดูสิแรงงานหญิงมีตั้งเยอะแยะพวกเธอรวมตัวกันได้แค่นี้เองเหรอ
จริงๆแล้วเราอยากจะมาเยอะกว่านี้ค่ะท่านแต่วันนี้เป็นวันทำงานค่ะท่านถ้าเป็นไปได้ขอให้วันที่8 มีนาเป็นวันหยุดของผู้หญิงได้ไหมคะท่าน
ฉันว่าเธอจะขอมากไปแล้วนะและอีกอย่างหนึ่งแรงงานหญิงมีตั้งเยอะแยะเธอรวมตัวกันมาได้แค่เนี้ยแล้วพวกที่เขาไม่มากันเนี่ยไม่อยากจะได้ลาคลอดเหมือนเธอมั้งเหรอ
ไม่น่าค่ะ ยืนยันค่ะว่าเขาอยากได้ค่ะ
อย่าว่าแต่นายทุนหรือนายจ้างเลยเป็นฉันฉันก็ไม่ให้
ท่านคะรบกวนท่านนะคะฝากให้ท่านนะคะ
ท่านเมตตาพวกเราเถอะค่ะ
ไหนๆท่านก็จะเกษียณแล้วค่ะท่านประหลัดขิก
ฉันไม่ได้ประหลัดขิกฉันประหลัด
ท่านคะรบกวนนะคะฝากท่านพิจารณานะคะดูสิคะเนื้อตัวท่านมีแต่ทองหยองเต็มตัวแต่ดูพวกเราสิคะมอมแมมไม่มีจะกินแล้วนะคะท่านรบกวนนะคะ120 วันไม่ยากเลยค่ะท่าน
เห็นแก่สิทธิการเป็นมารดาด้วยนะคะท่าน
ฉันจะรับแล้วกันให้เธอกลับไปได้แล้ว
ค่ะฝากด้วยนะคะท่านขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะท่าน
ค่ะ
บทสุดท้ายจะเป็นอย่างไร พลังแค่นี้จะเปลี่ยนแปลงโลกได้หรือไม่ คำตอบอยู่ที่พวกเรา
ไหนๆฉันก็จะเกษียณอยู่แล้ว ไว้ให้ฉันเป็นหลักคนต่อไป ทำต่อไปแล้วกัน
รวมพลังพวกเราเรากรรมกรไทย เทิดเกียรติไว้ด้วยใจมุ่งมานะบากบั่น จึงเทิดสามัคคีพร้อมเพรียงรวมใจ กัน เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตและโลกทั้งมวล หยาดเหงื่อและแรงงานที่ต่างเปรียบดังกระแสธารกว้างใหญ่ ที่หล่อเลี้ยงชีวิตมวลประชาไทยและพัฒนาโลกให้รวดเร็วพลันนำกระบวนการสังคมไม่ว่าคนเป็นกองทัพงานสำคัญที่มันฝ่า อย่าเชื่อคำที่มองเขาว่าเราไร้ค่า โลกเรามาเรามาและเมื่อชนชั้น ใด ไทยเราคอยกันต่างไทยเราวางพลังเราไว้ กรรมกรจงตื่นเถิดรวมพลัง ร่วมกันทำลายแผ่นดินเราไทย สามัคคีเราตรงไปไทยยกเป็นของเรา
ใช่ เดินใช่ เดินใช่ เดิน ฝากด้วยนะคะข้อเรียกร้องของพวกเราค่ะขอบคุณค่ะ